สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำบทความจากเพจ Facebook ของคุณเดชานฤนาถมานำเสนอครับ ไร้ค่าไร้ประโยชน์ ที่ไม่สามารถแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 ให้ลูกสาวของตนเองได้ ภาพขวามือคือพื้นที่สีแดงโรฝั่งประเทศเขมร จากภาพดาวเทียมชี้ให้เห็นถึงการเผาป่าและเผาซากตอซังข้าวโพดและพื้นที่นา นับตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคม 67 จนมาถึงปัจจุบัน เขมรสร้างฝุ่น PM 2.5 ติดอันดับที่ 1 ของอาเซียน สร้างมลภาวะฝุ่นพิษรบกวนประเทศไทยมากที่สุด โดยเฉพาะพื้นที่เขตกทมและเขตปริมณฑล จากมวลลมหอบฝุ่นจากฝั่งเขมรเข้ามาในเมืองหลวงของประเทศไทย เมื่อดูจากแผนที่และทิศทางลมแล้ว ปัญหานี้แก้ไขยากมาก เพราะประชาชนและผู้นำในประเทศนี้ไม่สนใจเรื่องมลภาวะพิษต่อโลก ผู้นำรัฐบาลติงตองนี้สนใจอยู่แต่เรื่องพยายามขโมยเอาทรัพย์สินของประเทศเพื่อนบ้าน และสร้างแต่ความรำคาญใจให้เพื่อนบ้านไม่จบไม่สิ้น และเป็นประเทศตัวถ่วงความเจริญของอาเซียน เป็นดองกันกับตระกูลชิน ก็แก้ปัญหานี้ไม่ได้ เพราะผู้นำประเทศเราก็เริ่มพูดคุยไม่รู้เรื่องเหมือนกัน อีกเรื่องหนึ่ง ปัญหาที่ลุงอ้วนยังแก้ไขไม่ได้ ต่อกรณีดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีกลาโหม 1. ปัญหานายทหารเขมรนำทหารและประชาชนขึ้นมาแสดงสัญลักษณ์ด้วยการร้องเพลงชาติเขมรถึง2 ครั้ง เพื่อแสดงความเป็นเจ้าของปราสาทตาเมือนธมบนผืนแผ่นดินไทย ต่อกรณีนี้ รัฐมนตรีกลาโหมมองเป็นเรื่องไม่ได้ใหญ่โตอะไร แม้ว่าการกระทำของนายทหารเขมรคนนี้มีเจตนาชัดเจนที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่ในเขตอธิปไตยของราชอาณาจักรไทย แต่กลับสั่งให้นายทหารไทยในพื้นที่ไปแสดงความนอบน้อมต่อนายทหารเขมรคนนั้น และอ้างแต่ว่าเป็นการสร้างความสัมพันธ์กันของสองประเทศ ในขณะที่ฮุนมาเน็ตผู้นำเขมรกลับออกมาพูดและแสดงท่าทีอย่างชัดเจน ที่ไม่เห็นความสำคัญของรัฐมนตรีกลาโหมของไทย โดยได้กล่าวว่าพฤติกรรมของนายทหารเขมรเป็นสิ่งที่กระทำถูกต้องแล้ว เป็นฮีโร่ของประเทศเขมรและคนในประเทศเขมรควรนำไปเป็นแบบอย่าง แบบนี้ควายล้วนๆไม่มีวัวปนสักตัว ชี้ให้เห็นชัดเจนว่าเขมรไม่เคยมองเห็นหัวลุงอ้วนอยู่ในสายตา 2. ต่อกรณีกองกำลังว้าแดง ที่เข้ามายึดพื้นที่ของราชอาณาจักรไทยเพื่อใช้เป็นฐานผลิตยาบ้า ยิ่งชี้ให้เห็นความอ่อนแอและไม่เอาไหนของรัฐมนตรีกลาโหม ข้อมูลชุดล่าสุด นอกจากลุงอ้วนจะไม่สนใจเรื่องยาเสพติดและการรุกล้ำอธิปไตยของว้าแดงแล้ว ตอนนี้ว้าแดงได้เร่งผลิตเฮโรอีนล็อตใหญ่ออกมาขายผ่านประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว แถมปั๊มยาบ้าหลายล้านเม็ดส่งขายประเทศไทยในราคาถูก เพื่อเป็นการขอบคุณรัฐมนตรีกลาโหมของไทยที่ไม่ยอมทำอะไรกับพวกเขาเลย 3. ต่อกรณีทหารเมียนมายิงเรือประมงไทย ยึดเรือและเอาคนไทยไปติดคุกที่เมียนมา คำตอบของลุงอ้วนก็คือ เขาไม่ได้ตั้งใจยิง เป็นฝ่ายเราที่รุกล้ำน่านน้ำของเขาก่อน โดยไม่มีการสั่งสืบสวนสอบสวนหาความจริงอะไรเลย ชี้ให้เห็นวิสัยทัศน์ที่อ่อนแอมาก ไม่มีความเหมาะสมในการดูแลและรับผิดชอบต่อการปกป้องอธิปไตยของประเทศชาติเลย 4. ต่อกรณีที่รัฐมนตรีของจีนลงมาจัดการกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์และกลุ่มทุนจีนเทาด้วยตัวเอง ชี้ให้เห็นถึงความไร้ประสิทธิภาพของกระทรวงกลาโหมและความมั่นคงของราชอาณาจักรไทย ต้องให้รัฐมนตรีของจีนลงมาจัดการด้วยตัวเอง แถมยังถูกตำหนิด้วยว่า นายทหารระดับสูงของไทยล้วนมีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งจีนเทาพวกนี้กันหลายคน แถมการทำงานของรัฐมนตรีกลาโหมของไทยก็ทำงานอืดอาดยืดยาดไม่เด็ดขาดสักเรื่อง มาถึงตอนนี้มีคำถามว่าประเทศของเราจำเป็นต้องมีรัฐมนตรีกลาโหมในรัฐบาลนี้หรือไม่ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากเพจ Facebook ของคุณเดชา นฤนาถมานำเสนอเป็นประจำ สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลเพมลีตามหมายเลขโทรศัพท์อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty.